บอกไม่ถูกว่ามันแค้นยังไง ถามว่าเขาทำอะไร เขาทำอะไรผิด พวกมึงตัวมีปืนแล้วก็นึกจะยิงใครก็ยิง พวกพันธมิตรยึดหนำบินยึดทำเนียบไม่เป็นที่อะไร ยังแถมยังมาออกมาสั่งให้สลายสลายไอ้หน้าเหี้ยที่อย่างพวกมึงคืออยู่ในคุกไอ้จำลอง หน้าเหี้ยมันบอกว่าจะพาพันธมิตรมาสักทีพวกกูรออยู่ เหี้ยพวกกูใจเกินร้อยกับมึงจ้างมาดูเดี๋ยวว่าใครจะแน่กัน จุฬาเมื่อคืนน่ะ 4 คนยิง M16 ลงมา4 เม็ด หลบกันละนาวเลยอ่ะ แต่เหี้ยโรงพยาบาลชาติชั่วสร้างภาพข่าวก็เสนอแต่มันดี
มึงคืนความซวยให้แก่ประชาชนที่คิดต่างจากมึงค่ะ คนชูสามนิ้วมึงบอกเป็นอาชญากร ที่มึงกระทำโจรยิ่งโจรนะคะ ไปยึดอำนาจประชาชน มึงกลับบอกว่ากูทำความดี
Look at him go. Oh.
6 cruises in 3 minutes.
คืนความสุขให้ประชาชนเนี่ยกูถามว่ามึงคืนความสุขให้ใครคะมึงคืนความสุขให้สุเทพเทือกสุบรรณได้ไปพักผ่อนอยู่สมุยได้ที่มึงยกเลิกเคอร์ฟิวให้ตั้งแต่แรกๆเลยมึงคืนความสุขให้หมอพรทิพย์มึงคืนความสุขให้แก่ข้าราชการที่อวยเลียตีนกลุ่มอำนาจพวกมึงเหรอคะแล้วในขณะเดียวกันมึงทำอะไรคะมึงคืนความซวยให้แก่ประชาชนที่คิดต่างจากมึงค่ะ
แบ่งกันไม่ลงตัว เฉียดซัด นับเป็นล้านขึ้นไม่ได้นับเป็นละบาท2 บาท จะน้อยก็ช่างมันของเรามีเยอะแยะให้มันมากี่ชั้นก็มา ตายก็ตายไปเลยกลัวอะไรมัน